You know the power.
อย่าให้รู้เลยจำบทมาเลยเหรอ
รู้รู้ใช่เลย Know the power of the dark side of the force.
ครับผมตระกูลเอสกับช่วงสาระไม่สาหร่ายครับกับวันนี้มาในหมวดหมู่ของอะไรครับ
หมวดหมู่ของเสียงนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะครับที่มีชื่อว่า
ว่า
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะเมื่อกี้
พูดพูดพูดอีกทีนี้
เสียงอะไรอ่ะ
มึงจะเสียงเหี้ยอะไรวะ
ก็เกมนี้นะครับเราจะมาทายเสียงที่เราได้ยินกันนะครับว่าที่มาของเสียงเนี่ย ต้นตอของมันเนี่ยมาจากอะไรนะครับพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมพร้อมมา
ตั้งใจฟังนะครับพร้อมนะครับไปครับเสียงแรกครับเสียงที่หนึ่งครับ
มันอาจจะเป็นนกชนิดอื่น
คือ ไม่อันนี้คือต้องตอบเป็นตัวนกหรือว่าต้องตอบเป็นชนิดนก
หรือจริงๆแล้วมันเป็นคน
ก็
คนทำเสียงอาร์อาร์หรอ
เออ
เออ
มาเดี๋ยวดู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 กูทำ
ไม่ได้ดิ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยภูมิทำนี่
เฮ้ย เสียงไอ้ภูมิป่ะไอ้เสียงเหมือนไอ้ภูมิจัดเลย
มัน มันมีที่มา
เฮ้ย
ที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูกูกล่าวว่าแบบมา
อะไรลองลองตอบเลยผมว่ากา อีกา
กา
ตัวสีดำ
อีอีกา
ร้องเสียงนี้บนเสาไฟ
มีที่ด้วยเหรอ
ที่สถานที่
มือเจอล่าสุดตรงนั้นเนี่ย
อีกานะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
โอ้ก็แบบว่ามันเบเบ
คือมันตรงตัวอย่างนี้เลยเหรอ
เอ้ยอันนี้ไม่ได้เทสเนี่ยกูได้คะแนนเลยใช่ปะ
ใช่ครับผมได้คะแนนเลยครับ
อ่า
เอ้า
กูเก็บปีหนึ่งคะแนน
ง่ายๆครับเล่นไม่ยากครับผมเล่นง่ายๆนะครับ
ไปแล้วครับ
ง่ายจนไม่ถึงกูเลย
ไอ้สัตว์ก็ง่ายไปไอ้เหี้ย กูว่านึกว่าจะเสียงแบบไอ้เหี้ยก็อดซิลล่าห่าวตอนแปดโมง
เออ
เออข้อสองเลย
มันเป็นไล่ไล่ไล่ step ไปครับค่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อโอเค อันแรกก็ง่ายๆครับ
อ๋
หมาหยอกไก่ไป
ง่าย
อ
ก่อนต่อไปนะครับพร้อมไหมครับเสียงที่สองนะครับตั้งใจฟังนะครับสตินะครับไปครับผม
เฮ้ย
ไอ้สัส
เหี้ย
ไอ้เหี้ยใครถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะ
เสียงโตดครับ
เสียงตดนะครับคุณเกียร์นะครับ
ไอ้กูไม่เดี๋ยวไม่ไม่น่า
กูว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตดแล้วนะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มึงไม่อัดตอนในเบสเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้ก่อนก่อนถ่าย
ดูดูทรงแล้วน่าจะแบบเหมือนแบบมวลน้ำจากภาคเหนือเลยอะ รวมมาโอ้โห
ไอ้เหี้ยถ้าตดมันมีแค่ลมอันนี้ไม่มีแค่ลมแล้ว
ตอบว่าเสียงตดนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่คือตดนะเนี่ย
เอ้า
ไอ้ที่นี่พูด
ครับ
ไอ้เหี้ยเลยไปเลยมาไอ้สัตว์ไม่ถึง
เพราะกูเริ่มไม่ชอบ อะไร
แต่ว่า
เราเลย
เลยอะไร
อ๋อก็
เลยอะไร
อาจจะเป็น ตดที่มีเนื้อออกมาด้วยนิดนึง
เหี้ยบรรยายไปเห็นภาพเลยสัตว์
กูต้องตอบละเอียดว่าตดที่มีเนื้อมัน
เสียงที่สามนะครับ
โหง่ายเลย
เสียงมันเหมือนมอเตอร์รถ
ไอ้เหี้ยใช่วะ
ตอนในคุกอะ
บังคับเลย
ไม่แต่เหมือนเสียงจิ้งหรีดอะ
จิ้งหรีดเหี้ยอะไร
กำลังไถเลย
โอ้ จิ้งหรีดตัดผม
เอ้ามึงก็ตอบดิ
ไอ้เหี้ยจิ้งหรีดตัดผม
จิ้งหรีดตัดผมนะครับผิดนะครับผม
ไอ้เชี่ยได้ไงวะ
เออคิดผิดได้ไงวะ
เฮ้ย
นิดเดียวเพื่อนนิดเดียว
เออไอ้เหี้ยกูได้ยินนะเมื่อกี้กู
เหี้ย
ไม่กูว่า
เห็นมีเสียงผมจิ้งหรีดร่วงด้วย
เออ
ในซาวนั้นอะ
หรอ
กูว่าไอ้นี่จิ้งหรีด
เออ
เหี้ย
จิ้งหรีดเล่นทามิยา
ครับผม
มอเตอร์รถบังคับ
มอเตอร์รถบังคับนะครับเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
เฮ้ยเหี้ยผิดได้ไงวะ
เฮ้ย เยี่ยแม่งยากนะเนี่ยแอบยากนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยแต่เสียงเหมือนมอเตอร์รถบังคับจริงด้วย
เนี่ยไม่มีใครตอบเลย
ทุกเสียงสามารถฟังซ้ำได้ครับถ้าเกิดแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับฟังซ้ำไหมครับ
อ่าฟังซ้ำฟังซ้
ฟังซ้ำนะครับ
แงน
เออยังยัง ตั้งใจฟังนะครับผม
ลั่นอะ
แม็กเบสเสียป่ะวะ
ำตอนกูรู้แล้ว
อะไรไม่รู้
ครับผม
เอาโน้ตบุ๊กช็อต
เอ้า ตอบแบตเตอเลี่ยนครับ
ผิดครับผม
เฮ้ย
อ้าวแล้วไง
เหี้ย
เชี่ยไม่ใช่แบตเตอรี่แหละยากแล้วทีนี้
เอาแล้วนะ
เฮ้ย
อยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อนเพื่อน
กูไม่รู้มันเรียกว่าอะไรแต่มันมันเหมือนที่เจียที่เขาชั่งอะที่แบบเจียแล้วมันจะมีไฟวะแบบว่า
หินเจีย
เครื่องเจียเหล็กเหรอเขาเรียกว่าอะไรวะที่เป็นใบมีดใช่ไหมกลมๆใช่ไหม
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร อืมกลมๆอ่าใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นแหละไอ้เหี้ยนั่นแหละ
ตอบเครื่องไอเฮียนั่นแหละ
เครื่องเจียเหล็ก
ไม่รู้ว่าไม่รู้
ประมาณนั้นแหละ
เครื่องตัดเหล็ก
ว่าเรียกอะไรหรือเปล่าเออ
เออไม่รู้มันเอาไว้ตัดเหล็กอ่ะ
แต่เอา แต่เนี่ยเอาเอาเอาไปว่ามันมันคือเครื่องนี้แต่มันคือเครื่องนี้
เครื่อง โอเคมันเป็นเครื่องนี้
อ้าวเหี้ยแล้วไง
ไม่เดี๋ยวให้ขึ้นมุมนู้น
มึงจะแย่งกันขึ้นทำไมอ่ะ
เครื่องนี้นะครับคุณเบสใช่ไหมครับเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่
อ่า
เสียงเหี้ยเหรอ
เออเสียงอะไรวะ
คำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือเครื่องสักครับผม
โอ
เรื่องสัก้ว์โอ้ยเหี้ย
ยเหี้ยเอ้ย
ไอ้เฮียไม่นึกถึง
สักหมา
ไอ้เหี้ยไม่เคยซัก
เลยว่ะ
เออ
ผ้าจะรู้ได้ไงเนี่ย
เออไอ้เหี้ยคนไม่เคยสักอย่างพวกกูจะรู้ได้ไง
ปกติใช้ใครซัก
ไอ้เหี้ยคนไม่เคยสักอย่างพวกกูจะรู้ได้ไง
ปกติใช้ใครซัก
อ่ะ
ครับกลับเข้าสู่เสียงที่สี่นะครับทุกคนตั้งใจฟังนะครับ
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย ไม่ได้เสียงคุณนะเว้ย
เฮ้ยทำไมมันคุ้นวะ
ไม่เสียงดับเครื่องรถต้องต้องบอกชื่อรถไหมเฮ้ย
ไม่ไม่ต้องบอกแต่บอกว่าแบบมัน
คือมันจะบอกว่ามันรู้ยันรุ่น
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
อันนี้คือฟังจากเสียงลูกสูบแบบมันสั่น
เออ
ลูกสูบเหี้ยวันนั้นเห็นพ่อนั่งสูบอยู่
ไม่
<laughs> แล้วมันไม่ห้ามอ่ะ
ไอ้เหี้ยสูบอยู่กับพ่อ
คำตอบคือเสียงรถใช่ไหมครับคุณเกียร์เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
อืม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่วะ
ไม่ถูกอีกแล้วไม่ใช่
เฮ้ยขอขอขอฟังอีกรอบแล้วจำไม่ได้แล้ว
อืม
เฮียไอ้นี่วะ
เสียงปากอะเสียงจื้อปากอะ
เรื่องน้ำลายเหรอเรื่องน้ำลายแม่ตีเนี่ย
เฮ้ยผมรู้แล้วตอบเลยตอบเลย
อ๋อ
ตอบ
ตอบครับ
เสียงไข่สั่น
ได้เหรอ
ไข่สั่น
เสียงไข่สั่นตอนฉีด
ใช่
แล้วมันจะออนได้ไหมเนี่ย
ตูด ไข่สั่น
คงไม่มีเฮียอะไรจังไรกว่านี้แล้ว
ไข่สั่นเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
ถูกไอ้เหี้ยแล้วไม่ใช่
คอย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 รอบ
ขออีกสักครั้งนะครับได้ครับ
ชอบเลยชอบ
ตั้งใจฟังนะครับผม
เหี้ยนี่ข้ออะไรวะยากชิบหายเลย
มันมันเป็นเสียงเหมือนที่แม่งแบบว่า power off อะ
เออ
เออ
แบบมันเหมือนเสียงมันอะไรมันเบอร์เครื่องแล้วมันหยุดทำงาน
เบอร์เครื่องเบอร์คือ
โห คิดดีไม่ได้เลยเบอร์
เบอร์คืออะไรวะ เอาตอบขอตอบดีกว่า
ได้ครับผม
เสียง รถไถนา
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
เสียงเครื่องซักผ้าเก่าอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เสียงเครื่องซักผ้าเก่าเป็นคำตอบที่
เออ
ผิดครับผม
เออ
เรียกเสียงอะไรวะ
ไอ้ที่ของกูยังไม่ใกล้เคียงเหรอวะ
คำตอบที่ถูกต้องนะครับคือเสียงเครื่องนับเงินครับผม
อ๋อเฮีย
โอ้ไม่รู้เลย
อ๋อแบบนับตอนนับแบงค์ใช่ไหม
นิดเดียวนิดเดียว เออ
ต่อไปนะครับก็เป็นเสียงที่ห้านะครับ
ไม่มึงขาดเสลดก่อนไหมโหง่าย
โอ้โห
ให้กูลุกไปโชว์ท่าเลยไหม
ไม่รู้
เดี๋ยวกูตอบเป็นเพลงเลย
ใช่เหรอ
ไอเนี่ยคือซึเกโน
ครับผม
เฮ้ยไม่
ยูเมโวฮารุฮารุเฮ
เฮสโฟ ลากา
มึงดูเรื่องอะไรวะ
ไอไอเนี่ยเสียงมาจากการ์ตูน
การ์ตูนใช่
ตัวตัวเอกเป็นผู้หญิงตัวเอกผมสั้นนะ
ไม่ใช่ตัวสีฟ้าไม่มีหูมีกระเป๋าไอ้เหี้ยโดเรมอนเถื่อน
โนบิตะอย่างเงี้ย
โอ้ยที่พูดมากูไม่นึกถึงโดเรมอนเลยนะเมื่อกี้
โนบิตะ
มันมันมัน
มึงรู้ไหมมึงรู้ไหมไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
เออไอ้ภูมิก็ไม่รู้
เหี้ยกูกำลังจะท้วงแม่งเลย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่รู้อะ
มันไม่รู้จริงเหรอว่ามันเบ็ดในไอ้เหี้ยนะ
เอาใครรู้ก็ตอบดีเอาตอบได้คะแนนนะเว้ยไม่อยากได้คะแนนเหรอ
เกียร์ดูตอบตอบแล้วล่ะ
ตอบเลยให้ตอบ
ใครใครชนะตอบ
เออให้ตอบเลยให้คะแนน
อ่า
ไม่มึงไม่รู้มึงต้องเงียบๆไปสิ
เอ้ยข้อนี้ผมนึกกล่าวว่าแบบแจกคะแนนเลยนะเอาจริง
กูรู้กูรู้
อ่าโอเค
เป่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ให้อามตอบให้อามตอบ เสียงเอฟเฟกต์ตอนแบบปล่อยพลังอ่ะ
ไปพลังอะไรไปพลัง
ดราก้อนบอลดราก้อนบอล
ถูกต้องนะครับผม
ไปขอข้อต่อไป
ข้อต่อไปเลยดีกว่า
โอเคครับมีสตินะครับ
ข้อที่หกนะครับตั้งใจฟังนะครับ
โอ้
อืมง่ายง่าย
เฮ้ย
ง่ายนะ
เออง่ายอย่างนี้ต้อง
อะไรวะ
ไม่รู้เหรอ
ตอบแล้ว
ไม่รู้
กีฬาชนิดหนึ่ง
กีฬาในร่มมันเนี่ย
กีฬา
แต่ไม่ต้องก้มเอ้ยแต่ก้ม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 แต่ไม่แทงอ่ะไม่แทง
ปวดหลังเลย
ลงไปแทง
อืม
แล้วแบบมีเตยๆใช่ไหม
เออต้องเสยพอก้มเสร็จแล้วมึงต้องเสย
โอ้
เขาถูก่อน
ไม่ไม่ไม่เป็นท่าเป็น
ถูก่อนเหรอ
ถูก่อน
ท่าเนี่ย
เออเขาถูก่อน
เสียง
เพื่อนให้เลยนะเนี่ย
ก้มก้มไปจังหวะนี้
อ่า
อ่ะมีเสยๆบ้างมีเสยๆมานี่ ไอ้เหี้ยตีกอล์ฟ
คนละท่าเลย
ไม่ท่ามันนึกว่าไปเต้นเจดี เจดี
โบลิ่งจริงๆผมก็รู้
โบลิ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
เฮ้ย ไม่เห็นได้ตีใครเลยไอ้เหี้ย
อ๋อไปเอาไปตี
ไอ้เหี้ย
เสียงที่เจ็ดนะครับตั้งใจฟังนะครับผม
เอาแล้ว you know the power
เฮ้ย ไอ้รู้เลยเหรอจำบทมาเลยเหรอ
รู้รู้ใช่เลย You know the power the dark side of the force
มึงมึงตอบตัวใช้เลย
สีอะไรอ่ะอันนี้สีอะไรสีอะไร
อันนี้เป็นสีลุง
มึงดูภาคไหนวะไอ้สัสกูดูกูไม่เคยเห็นเลย
ไม่ จอจอเสีย
ไอ้เหี้ยขึ้นโน้ตไม่มีสัญญาณอ่ะไอ้เหี้ย
ใช่
No signal ขอตอบขอ
กูเหมือนเอาคะแนนมาให้ไอ้ผม
ขอขอตอบเป็นเสียงไอ้นี่แหละ
ดัสซีเดียดัสซีเดีย
ชื่ออะไรวะเออดาซีเดียส
ได้ซีเรียส you know the power the dark side of the force เอาเกิดไงมึงคือเสียง
ไม่ กูให้ตอบ เอาแล้วลืมชื่อเฮียเรียกว่าอะไร
อีกสักครั้งไหมครับอีกสักรอบไหมครับ
ไม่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 
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่เก่ง ดื้อด้วย
ไม่เก่งไม่เอาเก่ง
เสียง ดาบ
ดับเลย
ไม่ล้ำมันเนี่ย
lightsaber
เอ้ย
อ่า lightsaber นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
เย้
เฮ้ยเก่งว่ะเพื่อนเอาไปตอบ
เออ เหี้ย
ต่อไปครับเสียงที่แปดนะครับ ตั้งใจฟังนะครับทุกคน
โอ้โหกูรอฟังอยู่เนี่ยเหี้ย เออโอ้ผมฟังแล้วผมรู้เลยกระป๋องนี้ผลิตที่ไหน
อ๋
ที่ไหนอะ
ที่ไหนเนี่ย
อ
อ่ะสกลไง
เออ
เออ
ทำไมต้องเป็นสกล
ทำไมตะโกน
สกลนะไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่เตรียมมา
ไม่ได้เตรียมมา
เฮ้ยแต่มันเป็นกระป๋องอันนี้มันเป็นกระป๋องอะไรดีกว่าแต่ไม่ได้เสียงซ่าของน้ำเลยนะ
ที่ตอบแค่กระป๋องไม่ได้หรอกกูว่า ถ้าเราวิเคราะห์ไม่ไก่เลย
ไม่ได้ความซ่ามันแบบแต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันไง
มึงซ่ามึงซ่าปะ
ไม่ค่อยซ่าผมอยู่บ้านติ๋มติ๋ม
เอ้ยเหี้ยตัดจบเลย
เสียงอ่ะเสียงเสียงเปิดกระป๋องเสียงเปิดกระป๋อง
ให้เวสตอบให้เวสตอบ
เสียงเปิดกระป๋องนะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม
เฮ้ยเหี้ยเดาถูกได้ไงวะ
เออ
ไม่น่าถูกนะข้อนี้กูว่ายากจัดเลยนะ
ไม่อะกู เออแต่ว่าแบบอาจจะคิดเยอะไงแบบแป๊บซี่
อืม
ตอนแรกกูแบบ
หรือกาแฟอะไรเงี้ย
นึกว่าเปิดขวดแล้วอันนี้เปิดขวด
ช่วย
ขวดบ้านไหนวะเนี่ย
อ่ะฟังกัน
ตั้งใจฟังนะครับทุกคนมีสตินะครับ ไปครับผม
อุ้ยไอ้เหี้ยสุดปอดด้วย
ไม่ไม่ใช่
ไม่ได้ดึง
อ๋อ
ไม่ซื้อแก้วใหม่ไว้เหี้ย เฮ้ย หรือไม่ใช่ปะ
เฮ้ยมี แบบเสียงเสียวฟันอ่ะ
มันแบบมันสุดหลอดแล้วนะสุดหลอดละ
เออใช่
ใช่เหรอ
ตอบเลยไหมครับสุดหลอดแล้ว
ไม่รู้
โอ้
นี่ตอบก่อนข้อนี้ไม่ชัวร์
โอ้ไม่เห็นยากเลยว่ะกัน
เสียง อะไรสักอย่างขูดกับพื้น
เสียงอะไรสักอย่างขูดกับพื้นผิดนะครับผม
เฮ้ย
ตอบมาได้ไง
แต่มันมีเสียวฟันฉากสุดท้ายแบบ
เสียวฟันด้วยเหรอ
ใช่เหรอวะ
เออมันมีฉากเสียวฟันด้วย
ขอฟังใหม่ได้ยัง
เอาเสียงฟันแล้วมันไปขูดกับพื้นได้ไง
ไม่ให้ฟังไม่ให้ฟัง
เอาแบบเวลาขูดอะไรเงี้ย
ไม่ฟังอ๋อไม่ฟัง
แล้วเปิดอีกทีเปิดอีกที
เอาเปิดเปิดอีกทีนะครับ
ยาวเลย แต่ก็แอบเหมือนอะไรลาด คิดเยอะอีกแล้ว
ที่กูลองตอบกูลองตอบเสียงไอ้ภูมิดูดกล่องนม
ขอต้องไปกูด้วย
อืมต้องเป็นมึงด้วย
อ๋อ
หน้าเลยตอบ
เอามึงชอบดูดเนี่ยชอบดูดปะ
ปกติกินนมจากกล่องไหม
ครับใช่ครับ
ไม่มีจากเต้า
ไม่มีไม่มีไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จะไปออนในคุกอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้
เสียงดูดนะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
เชี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดูต่อเลยเหรอ
ไปกินน้ำไปกินน้
อ๋อ
ดูดน้ำต่อนะ
ไอ้เหี้ยใครจะเอาพ็อปใหม่มันวะเนี่ย
เสียงที่สิบนะครับตั้งใจฟังนะครับผม
กูดูเหมือนเป็นคนเมามาก
ำตอบถ้าตอบเลยนี่เก่งปะแบบไปเก่งเลย
เฮ้ยแล้ว
เออ
เก่งต่อต่อ
เก่ง
ลองตอบลองตอบ
ต่อ
ลองไหม
ไม่ก็กูไม่เก่งไง
อ๋อจะถามดู
ไอ้เหี้ยก็นึกว่ารู้
อ่ะกูลองตอบกูลองตอบ
เอาลองตอบเลยนะครับ
เสียงไงเนี่ยแบบคนเปิดอะไรที่มันเป็นตีนตุ๊กแก
อ๋อ
เนี่ยวะแบบ
อ๋อ
เสียงตีนตุ๊กแกนะครับผิดนะครับผม
เอ้ย
ฟังใหม่ไหมฟังใหม่ไหม
เออฟังใหม่
ฟังใหม่ไหมครับ
เออฟังขอฟังอีก
ฟังใหม่
ได้ครับ
นี่ใหม่ช็อตปะเนี่ย
เออเหมือนไมค์ช็อตเลย
อันนี้คืออะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอบผิดไง
เออ
เมื่อกี้ตอบผิด
ย้อนเลย กลับเลยสัตว์
นี่เสียงอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลย ไอ้เหี้ย
เออใช่ ลองดู
เป่าแตก
เป่าแตก
เยี่ย มันเสียง
คนไอ้นี่เปล่าคนแบบฉีกลังกระดาษเปล่า
ที่เสื้อผ้า
เนี่ยเสียง
พ่อ
เออเสียง
อะไรแบบ
เสียงเนี้ยตอนเราแบบเราแกะลังเบียร์แบบตอนแกะลังเบียร์เลยแบบ
เสียงฟัง อี
อ๋อเยี่ยแสดงว่าอันนี้แกะแล้วก็ไปเปิดกระป๋องเมื่อกี้
ขอขอตอบขอตอบเสียง
ครับผม
ปัดมือไปโดนไมค์
ปัดมือปัดมือไปโดน
ปัดเดือปัดเดือ
ปัดมือไปโดนไม้นะครับ
ปัดปัดไหนนี่
ภาษาเหี้ย
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
เหี้ยไม่ใช่วะ
เมื่อเมื่อกี้มึงจะตอบว่าอะไรนะ
กางเกงในขาด
อ้าวตอบดิ
เกงในขาด
เอามึงยังไม่ตอบเลยเนี่ย
ยัง
นึกว่าตอบไปแล้ว
ตอบแล้วไม่ถูกหรอก
อีกสักครั้งไหมครับอีกสักครั้งไหมครับ
มีสักครั้งเกงในขาด
ใช่ฟังอีกแล้ว
อ่ะเพื่อความชัวร์อีกสักครั้งหนึ่งครับผม
โอเคโอเค
เฮ้ยกูว่ากูรู้แล้ว
เสียงยี่เกียร์ขับมอไซค์ล้ม
อะไรนะ ฉีกหมอนฉีกหมอน
เสียงฉีกหมอนนะครับ
ฮะ ชีวิตนี้กูไม่เคยได้ยินเลยนะ
ไม่ฉีกทำเหี้ยเลย ไอ้สัตว์
ไม่เคยได้ยินไม่เคยฉีกหมอน
เสียงฉีกหมอนเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
มันไม่มีใครเชื่อกูเลยฉีกฉีก
เสียงเสียงที่ถูกต้องนะครับก็คือ
ฉีกเสื้อ
เฮ้ยฟัง
เสียงเทปกาวนะครับผม
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ย ยากอ่ะ
เอ้ยขอฟังอีกทีได้ปะ
แต่เป็นเป็นเทปกาวที่แปะบนกล่องกระดาษใช่ไหม
ก็จะเป็นเสียง
จะเอากล่องกระดาษให้ได้
ดึงดึงออกมาจากเทปเลย
ดึงมาจากเทปด้วย
แล้วแล้วไปแปะบนกล่องกระดาษใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะลองลองฟังอีกทีหนึ่ง
มึงฟังเสียงไหนมันเสียงแปลกไอ้เหี้ย
อ่ะลองลองฟังดูเล่นๆอีกสักครั้ง
เออ เหี้ยนี่มือบอลเลยสัตว์
อ่ะนี่ไงแบบลอกปุ๊บแปะเลย
เออนี่เสียง
เออ
ไม่ไม่ใช่กล่องกระดาษแต่กำแพง
แปลกอยู่ อ้าว
แม่มาตี
เอาเด็กเหี้ยเลย
ต่อต่อไป
เข้าสู่เสียงที่สิบเอ็ดนะครับ
เฮ้ยเหี้ยสิบเอ็ดข้อแล้วเหรอเนี่ย แล้วกูต้องตอบยังไงเสียงเนี้ย
กูต้องตอบเสียงว่าเฮียอะไรวะ
เสียงลากเก้าอี้ปะเนี่ย
มันมีมันมีที่มาของมัน
ไอ้เหี้ย ไม่คือคือแบบว่าทำคือเรียนเรียนสายเนี้ยมันเรียนสายเราอ่ะมันไอ้นี่เสียงเนี้ยเราใช้บ่อย
เสียงนี้เคยได้ยินอยู่แล้ว เออเราใช้บ่ใช้
เวลาทำงานอ่ะ
ใช่ใช่ใช้บ่อยครับ
อ่ะใช้แนวไหนเสียงเนี้ยแนวไหน
<laughs>
ก็ไอตอนที่เปิดประตูแง้มมา
แมวแมวปะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
มันก็มันใกล้เคียงแต่มันไม่ใช่
แล้วมันเป็นแบบ action ไงแล้วมีเสียงเงี้ย
ไม่รู้เหมือนกัน
คือต้องตอบเป็นอะไรแหล่งกำเนิดเสียงใช่ไหม
ไม่ต้องตอบ เออ
ครับ
และอันนี้ไม่ใช่ทำมาจากเครื่องดนตรีเหรอ
เออ
ต้องบอกก่อนว่ามันมันมีที่มาของมัน
ไอ้เหี้ยที่มาไม่รู้
เสียงเก้าอี้ผมตอบเสียงเก้าอี้
แต่เดี๋ยวตอบยูทูบแม่งเหี้ย
โอ้ยไอ้นี่เปล่า
เฮ้ยแต่กูตอบเก้าอี้แล้วล่ะ
ไม่กีตาร์
เอา
อ๋อ
เอากีตาร์เหี้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่งั้นตุ่น
แล้วก็คุณเกียร์ตอบเป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
ครับผม
เสียงเก้าอี้ลากผิดนะครับผม
เอ้ยเดี๋ยวกูขอปลายนี้ด้วยนะ
เชี่ยไม่ถูกแน่ว
ไอ้เหี้ยไม่ถูกหรอมึงตีกูได้ไงวะ
ตอบว่าเป็นเสียงเอฟเฟกต์แหล่งกำเนิดเสียงมาจากไวโอลิน
เสียงไวโอลินถูกไหมครับ
ไม่เหมือนอ่ะ
เชลโล่เปล่า
เอาไม่เหมือน
แต่เชลโล่เปล่า
เอออาจจะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับผม
เอาเชี่ยถูกเฉยเลย
เฮ้ย
เหี้ย
ถูกด้วยเฮียเก่งเลยเนี่ย
ไม่ถูกเฉยเลย เออ เก่งเลย
เหมือนไกลอ่ะ
แล้วกูจะยื่นหัว
เอาคืนเอา
ไอ้เหี้ย
เสียงที่สิบสองนะครับตั้งใจฟังนะครับผม
เฮ้ย มันไม่ใช่
คือเล่นบ่อย
หำ
มีมีคน
แต่แต่เบสยกมือก่อน
มีคนได้แล้วนะ
คืออะไรอ่ะ
เอ้า
ดีหำหำกระแป๋ง
อ๋อ
ดีดหำหำเหล็กไง
พวกมึงว่ามันคือเสียงเครื่องดนตรีไหมหรือคือเสียงอะไร
มันน่าจะเสียงเครื่อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดนตรีแต่ถ้าตอบผิดกูก็มีในใจของกู
กูว่าไม่ใช่
เออกูตอนแรกกูมีอย่างหนึ่งแต่พอแต่พอฟังไปฟังมากูคิดว่ามันคือเครื่องดนตรีไทยพอฟังอีกรอบ
เออ
เนี่ยมันมีเสียง
อัดและ
แบบเสียงกลับ
เออ
มันคือเสียงอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรชิงเหรอหรือฉับ
ไม่ใช่
ไม่ใช
ชิงฉับ่ เอาเรียกชิงอะไร
ใช่ ไม่ใช
อ่ะต่อต่อต่อ่
อ่ะตอบชิงตอบชิงไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ
ชิงฉับ
คุณเบนซ์นะครับตอบฉิ่งเครื่องดนตรีไทยนะครับเป็นคำตอบที่ผิดนะครับผม
เอ้า
รู้ปะ
รู้
ไม่
แต่ถ้ามึงตอบก็จะตัดถอยกู
เฮียเมื่อยไอ้สัตว์แล้วยกกับเฮีย
ไอไฟแช็กซิปโป้
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเออแค่เป็นไปได้นะ
เออว่ะ
อย่างไฟแช็ก
เนี่ยแบบอย่างนี้เนี่ยแบบ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้เออ
อย่างมีด
มึงเข้าไม่ดูเพื่อนพูดเลยมึงอยากเข้ามึงก็เข้าเลย
ตอบซิปโป้นะครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับผม
ไอ้เหี้ยเออแต่พอพูดถึงไฟแช็กแล้ว
เฮ้ย
เออก็อ๋อเลย
ไอ้นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย เอาคืนหน่อย อ่ะเอาคืน
แต่ ไม่รู้เหนื่อยที่เดี๋ยวอันหนึ่งสองสามอ้าวหนึ่งสองสามอ้าว
ก็สำหรับวันนี้สาระไม่สาหร่ายกับ อี พี ทายเสียงที่เอาช้อยมาแบบกวนส้นตีนชิบหายนะครับ
อืมเฮียคิดเลยเกิดรอยหยักเลยกู
เอาสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็ TikTok แอดตระกูลเอสนะครับภาษาอังกฤษนะครับ
คอมเมนต์ไหมแบบอยากให้เราทำอะไรอ่ะ
เออคอมเมนต์มาด้วยก็ดีครับผมพวกผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยครับ
คอมเมนต์ไหม
อืม
คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ทำให้พวกผมยิ้มได้เจ็ดวันเลยครับ
โอ้ยเฮีย อย่าอย่าคอมเมนต์บ่อยเฮีย เหงื่อแห้งก็ดีเฮีย
เฮ้ยต้องให้คอมเมนต์บ่อยๆดิ
คอมเมนต์บ่อยๆดิ
อ๋อโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
คอมเมนต์บ่อยๆ
รีบคอมเมนต์เลยพวกมึงอะ
ไปลาลาเข้าโทษดีกว่าขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ